สวัสดีเจ้า ตอนนี้เรารู้จักว่าสเตียรอยด์คืออะหยังแล้วเนาะ ก็มารู้จักเกี่ยวกับเรื่องว่ามีตัวอย่างผลิตภัณฑ์อะหยังพ่องที่เราเคยเจอแล้วก็เจอทั้งตีเจียงใหม่ตัวเจอกันตีอีสานพ่องเจอกันทั่วประเทศเลยนะเจ้า เพราะอย่างนะเจ้าว่าทำไมสเตียรอยด์ถึงเขาเอามากินกัน แล้วก็เอ๊ะมันไปผสมในผลิตภัณฑ์สุขภาพหลายๆตัวบอกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ยาสมุนไพร เครื่องสำอาง จึงบ่ปลอดภัยนะฮะ เพราะว่า สารสเตียรอยด์ที่คุณหมอเป็นสั่งเปิ้นจะนับเม็ดเนาะ เม็ดหนึ่งต่อใด คนนี้กินสามเม็ดสามเตือ แต่ตัวที่เขาไปบดไปผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ ยาสมุนไพรอย่างต่างๆเนี่ยเขาบ่ฮู้ขนาดเนาะ ใส่ไปบางทีสิบห้าเม็ดเต็มถุงฮะแล้ว คุณ ย่าคุณยายหรือว่าใครไปกินไปเนี่ยมันก็กินเกินขนาดเนาะ แล้วก็ระยะเวลาการกินด้วยนะเจ้า ถ้าเขาใจยาตัวที่หมอรักษาก็คือกินเจ็ดวันสิบห้าวันมีขนาดเหมาะสมกับสุขภาพดูร่างกายแล้วก็น้ำหนัก แต่ยาตัวนี้ที่เขาลักลอบใส่ไปเนี่ยเขาก็บ่ฮู้ระยะเวลาเนาะ ยายอาจจะกินไปจน สี่ห้าเดือนโอ้หน้ามนอุ้มลุ่มเลยกลายเป็นเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคคุชชิงซินโดรมนั่นเนาะก็อันตรายตัวที่สำคัญคือ สารติดปนเปื้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เขาลักลอบใส่เนี่ยเขากับจีฮู้แล้วของตกปืนมาเอากบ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 มาอาจจะมีผงมีมีใยแมงมุมใส่ไปกับบ่ฮู้รวมถึงสิ่งสำคัญก็คือมันมีเจื้อหาเนาะถ้าเกิดยาลูกกรหลายๆตัวที่เขาเก็บไว้เมินกะหรือผสมบดีกะมีเชื้อราผสมเข้าไปตัวเองก็เหมือนเขากินเจื้อหาหรือว่ากินของบดีเข้าไปในตัวตัวเองและที่สำคัญคือมันอันตรายตรงที่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นโรคประจำตัวแล้วก็บอกว่าเอ๊ะกินแล้วมันมีผลก็ยังคนที่เป็นเบาหวานนะเจ้าเขาก็บอกไว้แล้วเนาะใครเป็นเบาหวานก็บ่ได้กินยาสเตียรอยด์ใครเป็นความดันสูงก็บ่กินสเตียรอยด์ใครเป็นโรคกระเพาะยาเขาก็จะมาแนะนำแต่ถ้าเขาบอกฮู้เขาไปกินไปมันก็จะไปทำให้ร่างกายเขาสุขภาพบ่แข็งแรงหรือว่าต้องป่วยหนักเข้าไปแหมนะเจ้ารวมถึงอาการโรคหลังจากเขากินยาตัวนี้เข้าไปนะเจ้ามันก็จะมีอาการ อ่าอย่างที่เคยบอกเนาะมีทั้งเป็นโรคต้อหินก็ได้เป็น กดภูมิคุ้มกันยิ่งช่วงนี้นะเจ้าโควิดระบาดไขตีร่างกายบอกแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็บีสเตียรอยด์กินเข้าไปแหม มันก็จะทำให้เรามีโอกาสติดโควิดได้ง่ายเหมือนกันนะเจ้าอย่างที่เห็นนะเจ้าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เราเคยตรวจเจอสเตียรอยด์แล้วก็ยาสเตียรอยด์ที่เป็นเม็ดหมอรักษานะบางคนก็เอาไปใส่ซองเนาะรวมกับยาอื่นๆเป็น ห้าหก เม็ดเขาเรียกว่ายาชุดนะเจ้าอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเจ้าส่วนตัวนี้เนาะอันนี้เป็นยาเมืองจีนเป็นยาที่ตั้งไหนก็คือสเตียรอยด์นั่นเนาะ กินไปก็มีคนตายมาแล้วนะเจ้าตัวนี้นะจะต้องระวังหน่อยเนอะ ของเชียงใหม่นะเจ้าตังสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็เจอผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่ได้แถลงข่าวตัวแล้วก็ได้แจ้งเจ้ามูฮู้นะเจ้าอย่างเช่นที่ด้านซ้ายมือนะคะเป็นยาแบบเหมือนลูกอมเลยใส่เป็นม้วนๆซองซอง เป็นเม็ดกลมๆอยู่ในซองใยแก้วนะคะนึกว่าลูกอมแบบใจนะเจ้าเป็นยาที่ลักลอบใส่สเตียรอยด์ก็กินเข้าไปแล้วก็มีอันตรายเหมือนกันทาง หน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขก็ได้แถลงข่าวไปเนาะรวมถึงตัวที่เห็นบ่อยๆก็คือสมุนไพรตา ตรานกขุนทองโอ้นี่อยู่เคยเห็นมาเป็นสิบกว่าปีก็ยังมีขายอยู่นะเจ้าก็ยังต้องระวังตัวด้านข้างก็จะเป็นรูปนกเนาะตั้งในอยู่ใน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 ขวดแล้วก็ฝาเหลืองพ่องฝาเขียวพ่องแล้วแต่ตามกาลเวลาที่เขาจังเปลี่ยนให้เขา สงสัยแต่จื่อมันก็ยังติดหูกันอยู่คือตรานกขุนทองนะเจ้าแฮมตัวหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือห้าเม็ดสามสีเปิ่นก็จะทำอยู่ห้าเม็ดแล้วก็มีสามสีอยู่ในซองเปลี่ยนจื่อไปเรื่อยๆเนาะเรื่องประดงประดงร้อยแปดพ่องเปลี่ยนจื่อเป็นยาหมอชูพ่องเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าซองแต่ตัวเม็ดเนี่ยยังมีห้าเม็ดสามสียังเก่าเนาะอันนี้นะเจ้าก็เป็นยาแหมตัวหนึ่งที่เจอในเชียงใหม่แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะเจ้าก็คือยาสมุนไพรไทยขายซองละร้อยสามบาทบางเตื่อหั่นขาย ถึงสองร้อยก็มีต้องเราต้องต้องระวังเลยนะเจ้าตัวนี้เพราะว่าตรวจเมื่อใดก็เจอสเตียรอยด์เลยนะเจ้าอันนี้เป็นยาสเตียรอยด์แหมตัวหนึ่งแต่เป็นแบบ เมืองจีนเนาะเมืองจีนเขาก็มีเป็นเม็ดกลมๆบ่มีภาษาไทยบ่มีอย่างสักอย่างกินไปก็อันตรายอย่างที่บอกเพราะว่ามีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่เจ้าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแหมตัวหนึ่งก็คือสมุนไพรตราบุญรักษาอันจริงๆแล้วเนี่ยจื่อมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะแต่ตังในเนี่ยมันก็จะคือ มีสเตียรอยด์ผสมอยู่ในเม็ดลูกกรพ่องอยู่ในน้ำเป็นน้ำเป็นขวดขวดพ่องนะเจ้าแต่เราจะหู้ได้ได้ว่ามีสเตียรอยด์หรือบ่มีสเตียรอยด์ดูสรรพคุณเจ้าสรรพคุณมันจังบอกว่าแก้ปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกแก้โรคอัมพาตอัมพฤกษ์เป็นหืดหอบอย่างเนี้ยก็กินอันเนี้ยอันเนี้ยโฆษณาแบบอีแล้วก็เอ่อบ่มีตีอยู่ของคนผลิตบางเตื่อก็ติดแต่เบอร์โทรโทรไปก็มีไขฮับสายอีกก็มีนะเจ้าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีสเตียรอยด์แต่แต่อันนี้ก็เป็นแหมตัวอย่างหนึ่งนะเจ้าที่เจอการลักลอบใส่สารสเตียรอยด์ยาขวดนะเป็นน้ำน้ำนี่ก็มีนะเป็นยาขวดตีอย่างเช่นโสมสกัดสมุนไพรไทยแล้วก็ยากระใสเส้นโอ้เขียนว่ายาสามัญประจำบ้านเนี่ยบางเตือนนี่โอ้บ่ฮู้เนาะว่าเอ๊ะมันมันมันสามารถ รักษาโรคอย่างได้ก็อยู่ตีโฆษณาอย่างตีบอกเลยนะเจ้าหรือว่าได้รับสินค้าหรือว่าซื้อของซื้อ ยาอย่างก็ตามที่ตามท้องตลาดแล้วก็บ่แน่ใจว่ามีสเตียรอยด์ก็ก็เอาไปฮื้อตังสาธารณสุขเป็นจ่วยตรวจได้นะมันมีชุดตรวจเบื้องต้นเนาะก็สามารถช่วยให้เฮารู้ว่าสิ่งที่เฮากินไปเนี่ยมีมีสเตียรอยด์ผสมก่อนะเจ้า ตัวอย่างทำตัวนะเจ้าเป็นยาชุดเนาะเขาก็ใส่เป็นยาชุดพ่องใส่ยาแก้ปวดเอ็นปวดกล้ามเนื้อบางอันก็ผสมเป็นยาเขาเรียกว่ายาเอ็นเซดนะเจ้าเป็นยาแห่งกลุ่มหนึ่งเนาะตีตีมักจะมาใส่กูด้วยกันกับยาสเตียรอยด์นะเจ้ายาที่เป็นขวดแล้วก็มี เลขอย. เอ๊ะแล้วแล้วตังตังบ้านเขาจะฮู้ได้ใดว่า ยามูนี่หรือว่า อาหารเสริมเหล่านี้มันมีสเตียรอยด์ก็เพราะว่าถ้าดูตามรูปอันนี้เลยนะเจ้าเขาจะบ่ฮู้เลย เพราะว่ามีทั้งเลขอย.มีส่วนประกอบมีสถานที่ผลิตต่างๆ ปรากฏว่าพอไปเช็คข้อมูลแล้วเนี่ยเลขอย.ก็ปลอมว่ะแถมตัง ขอนแก่นเนาะยาตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องดื่มโสมสกัดสมุนไพรไทยจีนขวดสีเหลืองเออขวดสีแดง <laughs> จะสีเหลืองขวดสีแดงนะเจ้าอันเนี้ยตังขอนแก่นเป็นทำหนังสือแจ้งไปทั่วประเทศเลยนะเจ้าตั้งแต่ปีสองห้าห้าแปดว่าเป็นอย.ปลอมแล้วก็บ่มีโรงงานผลิตเลยนะเจ้าเขาลักลอบแอบเนี่ยกันโอ้นี่ทำเนียนขนาดเลยบดีหลงเชื่อนะเจ้าที่สำคัญคือถ้าได้สินค้าแบบนี้แล้วอยากหัวมันมีสเตียรอยด์ก็เอาไปฮื้อตังเภสัชกรโรงพยาบาลเป็นจ่วยตรวจหรือว่าตัง ทางสาธารณสุขข้างบ้านรพสตอย่างก็ได้นะเจ้าถือขวดไปฮื้อเป็นจ่วยตรวจเลยดีกว่านะเจ้าเพื่อความปลอดภัย ส่วนตัวนี้นะเจ้าเป็นตราโสมสามใบ ขวดก็งามงามเนาะเป็นขวดสีเขียวนะเจ้าแล้วก็เป็นรูปโสมอยู่ตรงกลางสดชื่นดื่มง่ายคลายโรคอีวะพอกินไปเป็นใด มันเป็นโรงงานผีเจ้าเป็นโรงงานที่บ่มีบ่มีแต่แต่ กลายเป็นว่าลักลอบกอกตังใดบ่ฮู้บ้านไผก็บ่ฮู้เนาะแล้วแต่ทำขวดทำ อ่าเขาเรียกว่าทำกล่องดูน่าเชื่อถือถ้ามันกินแล้วรู้สึกว่าหายปวดเข่าปวดคอทันทีอันนี้ก็อย่าพึงพึงระวังไว้นะคะว่าอาจจะมีสเตียรอยด์ผสมอยู่ ก็เอาไปฮื้อตังเภสัชหรือว่าตังหมอเป็นจ่วยพอฮื้อก็ได้นะเจ้า สุดท้ายนะเจ้า สินค้าอาจจะวางขายตามท้องตลาดต่างๆรวมถึงตลาดนัดนะเจ้าหรือว่า ตามชายแดนต่างๆเนี่ยบางเตือเนี่ยก็จะเจอเป็นขวดเลยนะคะเป็นขวดยาแต้ๆเลยเป็นจากเมืองจีนมาด้านข้างเขาจะเขียนคำว่าเด็กซาเมทาโซน เป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็มีภาษาจีนหมดเลยบางเตือเขาก็บ่ฮู้แล้วก็ร้านค้าก็บ่ฮู้ก็เอามาขายขายนี่หุ้ยปั๊บแปลงแล้วก็จำคุกตัวจำคุกบ่เกินห้าปีตัวน่ะเจ้าตัวนี้ต้องระวังทั้งคนขายตัวแล้วคนกินเนาะคนกินก็กินเป็ดกินสเตียรอยด์โดยตรงเลยนะเจ้าอันนี้ก็มีขายตามท้องตลาดแต่บ้านเฮานี่บ่แน่ใจว่ามีก่อนะเจ้า แต่ว่าถ้าเจอบ่ได้ซื้อกินเนอะแต่รบกวนแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่เป็นหู้ตัวเจ้าหน้าที่เป็นจะได้ไปตรวจสอบพกอยกันนะเจ้าตั้งภาครัฐนะเจ้าของอย.นะเมื่อปีสองห้าหกสามเนาะเปิ่นไปทลายโรงงานโรงงานที่ทำยาผงเหลืองยาผีโบกยาผงดาจินดามณีเนี่ยมันตึงมีหลายแบรนด์แต่แบรนด์นี่นะเขาเรียกว่ายาผงสมุนไพรจินดามณีวงเล็บอีวะยาผีโบกก็มีคนซื้อไปกินนะเจ้าพ่อมันกินปุ๊บหายปวดเข่าปวดคอทันทีเหมือนยาวิเศษเลยเนาะแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยใส่สารสเตียรอยด์เปิ่นทลายไปเก็บซองเก็บเก็บเก็บโอ้เป็นสี่หมื่นซองปุ่นนะปรากฏว่าสินค้าเนี่ยทลายแค่โรงงาน โรงงานที่เปิ่นเอามาใส่เป็นซองๆเนาะแต่คนผลิตนี่ยังหาไม่ได้แต่เนอะ แล้วก็มาเจอขายตามเว็บไซต์ เว็บไซต์นี่ก็คือเอ่อตามแบรนด์ต่างๆเนาะบางเตือนนี่เขาก็จีนหัวเป็นแบรนด์อย่างนั้นก็คีย์คำว่ายาสมุนไพร ผีบอกขึ้นมาเลยนะเจ้าขายตามเว็บไซต์เพราะฉะนั้นผู้ค้ารายย่อยเป็นซื้อกล่องสี่หมื่นซองตั้งแต่ตะกี้นะเปิ่นก็เอาไปขายต่อต้องหลุมตั้งเยอะแยะละคนที่แบบเคยพอข่าวอย.ก้าติดว่าเคยทลายโรงงานไปแล้วนี่เปิ่นก็หลงซื้อหลงเจือ ลูกกตัญญูหันว่าสินค้านี่เอ๊ะเปิ่นบอกว่ารักษาปวดเข่าปวดคออีแม่ปวดเข่าอยู่บ้านก็เลยสั่งซื้อออนไลน์ไปให้พ่อแม่กินก็มีนะเจ้าบางเจ้านะเจ้า ทำเป็นหวยว่ะเป็นการขายแหมแบบหนึ่งว่าวันนี้หวยออกเลขนี่เนอะไข่ท้ายลูกแจกยาผงยาผีบอกเนี่ยเอาไปเฮ้อนะคะอันนี้คือกลยุทธ์ของการขายแล้วก็ยังมีขายอยู่ในตาม เว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆก็ต้องระวังตัวนะเจ้าอย่างที่บอกนะเจ้าผลิตภัณฑ์หลายๆตัวมันจะมาในรูปแบบยาลูกกรกายาผงเหลืองกาหรือว่าเป็นขวดเป็นขวดเนาะถ้ามีการโฆษณาว่าแก้ปวดเข่าปวดคอหรือว่ารักษาอัมพาตอัมพฤกษ์ต่างๆเนี่ยก็พึงระวังว่าอันนั้นอาจจะมีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่พบเห็นที่ไหนแจ้งเบาะแสหนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าหรือว่าโรงพยาบาลทุกแห่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ทุกตีเลยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า